โอ้ ตัวใหญ่เลยครับ มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆครับ ดีมากเลยแบบนี้ โอ้ ปรากฏว่าเขาครับ ป๊อด สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยครับในช่องหนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์ครับ วันนี้จะพามายามมุ้งดักกุ้งครับ ใส่ไว้ประมาณสิบห้าหลังครับ นี่ก็มาก็เช้าหน่อยครับ ต้องรีบมาดูครับแล้วจะมีคนมาดูให้ครับ ไปครับ เดี๋ยวมายามด้วยกันครับ ว่าจะพอได้ก่อยไหมครับ ไป เดี๋ยวมาดูหลังแรกครับ มันจะพอมีกุ้งเขาไหม โอ้ โอ้ปลาบูครับ โอ้ไม่ใช่ ปลาบูกับปลากระชิงครับ โอ้โอ้ โอ้นี่ครับนี่ครับ กุ้งไม่ไม่มีครับ ปลาบูปลากระชิงใหญ่ครับ นี่ครับ สายเขาไปกินกุ้งครับไม่มีกุ้งเลยครับ อ่าถือว่าหมานครับหลังนี่ มันได้กุ้งเนาะ จะได้ปลาบูกับปลากระชิงครับ ดูดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี่ครับ จะหมานไหมหลังนี่ โอ้ มีเข่าอยู่ครับแต่เข่าไม่มากครับ ไม่ค่อยหมานเลยครับ ดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับ โอ้หลังนี่ก็ พอมีตัวอยู่ครับกุ้งพอเข่าอยู่ครับ เข่าไม่หลายครับ สามหลังแล้วครับ เดี๋ยวไปรุ่นต่อครับ เดี๋ยวมารุ่นหลังนี่ครับ จะหมานไหม จะมีตัวพอเข่าไหมเนาะ โอ้โอ้ หลังนี้เข่าหลายครับหลังนี้ปลาบุ๋ยเลยครับหลังนี้ อ๋อคือครับคือ ปลาบุ๋ยเลยครับ นี่ครับหลังนี้เชิงเขาไหลครับ ไปดูหลังต่อไปครับ นี่ครับ ตะวันก็ขึ้นแล้วครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วไปแล้วไปยามต่อครับ หลังนี้ว่าไงหลังนี้ จะมีเขาไหมเนาะ อึ๊บ โอ้ เขาอยู่ครับแต่เขาไม่มากครับ เดี๋ยวดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ จะหมานไหม เกือบหล่มไปเมื่อกี้นี้โอ้ ครับ ลองดูหมานไหมหลังนี้ โอ้ หลังนี้เขาหลายเลยครับนี่ หลังนี้เขามากครับ มาพอได้โกยอยู่ครับแบบนี้ นี่ครับ ตัวงามๆเลยครับกุ้ง ไปดูหลังต่อไปครับ หลังนี้ครับจะหมานไหม นี่ครับ น้องน้อยๆครับน้ำแห้งครับ ใส่ไว้หลังหนึ่งครับลองดูครับ ลองดูว่าจะหมานไหม มีไหมเนาะ โอ้ ไม่มีครับ โอ้ มีแต่หอยครับ มีแต่หอยเชอรี่ นี่ ดูหลังอื่นครับ มายามกันต่อครับ นี่ก็เหลือแปดหลังครับ ใส่ไปตามห้วยครับ ริมห้วยไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับจะหมานไหม โอ้เป็นแต่เหมือกหอยเชอรี่ โอ้ เขาอยู่ครับเขาอยู่ นี่ครับ นี่ครับโอ้กุ้งตัวใหญ่เลยครับ ดูครับ เอ๊ะกุ้งอะไรตัวใหญ่แท้ จับให้ดูครับ ไหนล่ะ นี่ครับ ตัวใหญ่เลยครับ เนี่ย อ๋อ ไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี่ครับจะหมานไหม หมานครับ มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆครับหมานครับหมาน มาดูหลังนี่ครับ อุ้ย ใส่ในห่วยครับ มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยครับ หลังนี่เหรอ อ่า หลังนี้ว่าไง โอ้ <laughs> แต่มันเข่าไม่ค่อยหลายครับแต่ว่า มันตัวใหญ่ครับ นี่ โอ้ ฮะพอได้กล้วยครับแบบนี้ ดูหลังต่อไปครับ มาดูหลังนี่ครับ จะหมานไหม อุ้ย โคนครับโคนจมโคนเลยครับ จะมีเข่าไหมเนาะ ลากมาลากมา โอ้ เข่าอยู่ครับ เอ๊ะมีแต่กุ้งตัวใหญ่ครับ ครับ แต่ว่าเข่าไม่มากครับ แต่ว่ากุ้งตัวใหญ่จริงๆครับยอมรับเลย ดูหลังต่อไปครับ ดูหลังนี้ครับ หลังนี้ว่าไง โอ้ โห ปาด เขาคักจริงๆครับหลังนี้มีตัวใหญ่ครับ นี่ครับ มีตัวใหญ่เลยครับ ปาด ดีมากเลยแบบนี้ ครับ มีตัวใหญ่ครับ อ่า พอได้ก้อยแล้วแบบนี้ ไปครับลุ้นหลังต่อไปครับ ปลาสะออนกุ้งมีตัวใหญ่ครับ สะออนจริงๆ หลังนี้ว่าไงหลังนี้ว่าไง ฮึบ ปลา โอ้ปลาอะไรนี่ ปลาเน่า เขาครับ อู้เขาหลายครับ ดูครับ กุ้งมีในตัวใหญ่เลยครับ ปลา มีแต่กุ้งตัวใหญ่ครับ ดูครับ ไอ้นี่หอยเชอรี่หอยเชอรี่เก็บไว้มกครับ ใส่ไปก่อน ไปครับดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ หลังนี้มันก็จะขาดนะครับนี่ แต่ว่าแมวจมน้ำครับ ขาดข้างบนครับ โอ้ ไม่ผิดหวังครับ เขาครับ อ๋อ ไปดูหลังต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูหลังนี้ครับ หลังนี้ว่าไง จะเขายังเข้าไหม อ๋อ เขาครับ อุ้ยขาหลุด โอ้ อะไรนี่ โอ้มีปลากดด้วยครับนี่ โอ้ ปลากดกับเขาครับ อ่า หมานครับหมาน ครับ เดี๋ยวกุ้งไปเทใส่คุครับ ครับ เดี๋ยวจะสรุปผลงานให้ดูครับ บอกเลยว่าหมานครับวันนี้ครับ ดีมากเลยครับ ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาครับวันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูครับ หมานจริงๆนี่ครับ ปลาบู ปลาบูสองตัวครับ แล้วก็ ปลากระชิงครับนี่ปลากระชิงครับ แล้วปลากดครับ หา กุ้งนะครับดูกุ้งครับ มีตัวใหญ่ๆเลยครับกุ้ง ป๊าด คักคัก ดูครับ เนี่ย ตัวใหญ่จริงๆครับกุ้งยอมรับเลย นะครับ ดู อ่าพอได้ก้อยครับวันนี้ สิบห้าหลังครับถือว่า ก็พอใช้ได้ครับ พอได้ก้อยครับ ไปกลับบ้านครับ ไปหาทำเมนูดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ดีมาก